เลเล เลเลเล เลเล เลเลเล เลเล เล เล เลเลชานชัย ไป
มาเลย ทุกคนเตรียมพร้อมออกศึกออกสงคราม ความพร้อมพร้อมให้เรียบร้อย สมแล้วที่เป็นกับแม่ทัพใหญ่
ถูกแล้ว
ศึกสงครามครั้งนี้เป็นคำสั่งหรือเป็นกฎเหล็กของพระองค์ท่าน ทุกคนรบแล้วอย่าแพ้
เป็น นี่คือกฎเหล็กสูงสุดแห่งแผ่นดินชัยประการ ทหารทุกคนรบแล้วห้ามแพ้
ท่านอิสเลศ แน่ สง่างามมากสมกับเป็นที่แม่ทัพใหญ่ ไปตามแม่ทัพไป ฆ่ามัน อย่าเอาไว้ให้เหลือ
ข้า
ยังไงก็แล้วแต่
ใช่
ฆ่ามัน
ข้ามันทั้งหมด
อุ้ย
เอิ
ใครเนี่ย
งเอิงเอิงเอย
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
มึงเนี่ยไม่รู้เรื่อง อิสลาง นายทัพ มารอรับ ผู้ยิ่งใหญ่
ใครกันวะ ใครกันวะเอ่ย โปรดจงเฉลยเอ่ยนามไว้
สิงหราช นักลา เฮ้ยกูสิงหราชคือนักลา กูมาให้เข็นฆ่า ฟังเอ่ยใคร
บังอาจ
ถีบจะพับ ดับเป็นผี
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวถีบจะพับเอาว่าดับเป็นผี ขึ้นมาอวดดีบะอลองได้อะ
กูอิสเลตผู้เก่งกาจ กูอิสเลตผู้เก่งกาจ กูมาได้มาด เชิงชาย วันนี้จะเหยียบวันนี้จะย่ำ พวกมึงต้องช้ำซึ่งความตาย
อย่าแล้วเว้ย
ถ้ากลัวตายให้ไต่ตอง
ฆ่ามัน
ถ้ากลัวตายให้ไต่ตอง
ใจเย็นใจเย็น
บกยกทัพกองกลับไป ไม่เลือกหน้าไม่ปานี ไม่เลือกหน้าไม่ปานี กูมาให้ต่อตีพวกมึงให้ตาย
ระหว่างสิงมาพบเสือ
มา
ระหว่างสิงมาพบเสือ
ใครเป็นเสือใครเป็นสิงห์
เฮ้ย ใครมันจะเหนือว่ากว่าใคร เก่งจริงเฮ้ยมึงวิ่งเข้ามา เก่งจริงเฮ้ยมึงวิ่งเข้ามา
อย่าท้าอย่าท้า
อย่ามัวรอช้าเสียเวลาล่ำไร
อยากได้เมืองที่เรื่องรอง อยากได้เมืองที่เรื่องรอง เห็นทีก็ต้อง กูอยากตาย
นะ ท่านพี่
อย่าทำเช่นนั้น
เป็นอะไรเล่า
อย่าเอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาใน ในในใจเรา
ใจเย็นๆเอาสิวะ เข้ามาเลย
ที่สนามรบ
เข้ามาเลยวะ
ใครก็ได้ ช่วยทีเออเอย ขอเป็นผีแพ้พ่าย
ยืนคุมเชิง
จะรู้เหมือนกัน
หาทุกคน บุกขยี้เป็นลาบหน้ากอง
สิงห
เก่งจริง
ฆ่า
ราช
เข้ามา
มันให้หมด
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
แห่งโลมวิถี
เข้ามา
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
วันนี้ละ กูคือกษัตริย์สิงหราชผู้ยิ่งใหญ่ มาในครั้งนี้ต้องการหัวพิษณุราช ใครไม่เกี่ยวถอยไป
อยากได้หัวพิษณุราช ผู้ที่อยู่สูงสุดในข้าพเจ้า เอาเถิด หัวพิษณุราชนั้นท่านไม่ได้หรอก แต่ขอเอาหัวกู ให้มึงไปก่อนก็แล้วกัน
เข้ามา
เข้ามาอยากได้ชีวิตกูเข้ามา
เอาสิวะ ไม่ได้ชีวิตมึงวันนี้กูไม่ขอกลับ
คอยดูด้วย
เฮ้ย
ใจเย็นๆสิ
จำไว้นะ
เป็นอะไรล่ะ
ทั้งสามคน ถ้ากูจะตาย ให้อ้างขวากู
ทำไมวะ
ตามท่านพี่กูไป
ทำไมไม่ตั้งใจสู้
มาตามเกวียนกูอยากจะรู้นายมึงไปไหน
นายกูไปไหนก็ช่างแต่วันนี้กูจะตัดหัวมึงด้วยมือของกูเอง
เข้ามาเลยสมประสงค์แน่มึง
ก็เข้ามาสิวะ
คอยดูด้วยอิสราเอล
เฮ้ย ท่านพี่ ท่านพี่
กูบอกแล้วไง
อะไรอีกล่ะ
ถ้ากูจะตาย มึงทั้งสามคนจะขวางกูเลยไหม ไป
ไม่เข้าใจ
ตามท่านพี่กูไป
ตามไปเลย
ไม่เข้าใจ
สิงหราช เชิญเข้ามาเถิด บัดนี้ชีวิตกูเป็นของมึงแล้ว
อย่าปากดี วันนี้กูกษัตริย์สิงหราช จะเด็ดชีวิตมึงเอง
เข้ามาสิวะ
คอยดูด้วย
เข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
สองครั้งสองขาแล้ว
เฮ้ยมันไส้ซะจริงๆเลยโอ้โห อย่างกับพระเอกเลยโอ้โหโยก โยกโอ้ยโยกโยกแหมหนักส้นตีน ไม่ใช่พระเอกไม่ต้องทำมึงอะ
จะหลอดหรือไม่ได้
นี่อะไรกันท่านพี่
อิสราเอล ไอ้รวยลืม มึงจำคำกูไว้ วันนี้กูไม่ตาย แต่พรุ่งนี้ กูก็จะตายมึงดูอยู่ดีนะวะ
ท่านพี่ การศึกในครั้งนี้ ไม่มีคำว่าท้อหรือคำว่าถอยโดยเด็ดขาด กูอิสราเอลจะเป็นจอมจตุรงค์นำทัพ ตัดศึกครั้งนี้เอง
เอาอย่างนั้นตามไป
สิงหราช หากว่าท่านเก่งจริงนวาจาของท่านแล้วแล้วก็ขอให้ท่านหยิบดาบขึ้นมาปะมือกับเราสิวะ
วาจาของมึงไอ้ทหารที่มียศกิ๊กก๊อก
นั่นแน่
คิดจะมาเหยียบย่ำราชสีห์อย่างกูสิงหราชมันคงจะยาก ถ้ามาดแม้มึงถึงสามเก่งจริงดังวาจาที่มึงพูดเชิญเข้ามาเถิด
งั้นมึงเข้ามา
อย่าอยู่เลย
โอ้ย
ตายสมใจ
นักใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพระองค์ ไปเพคะ
โอ้
ใครมาช่วยไว้วะใครวะ เรามองไอ้หนุ่มคนนี้ มานี่มาใกล้
อย่าไปกลัวมันเออ
ใจเย็นใจเย็น
เรามองไอ้หนุ่ม คนนี้
หล่อ
มาทำท่าที่ ยียวน
ยียวนตรงไหน
ดูเรือนล่าง บางส่วน
ทำไม
ดูแล้วมันกวน โมโห
อุ้ยไปกวนตรงไหนมันวะเนี่ย
หรือว่าในอก พกพระ
อ่ะ
อุ้ยโอ้ตายแล้ว
มีพระจริงหรือเปล่าเนี่ย
ทำทำให้มันดีๆทำให้มันดีๆโอเค
มีหรือเปล่าวะ
เรียบร้อยหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
มีหรือเปล่า
เล่นของนี่ว่า
ก็พกพระนะสิวะ
โอ้โห
เล่นของเล่นของ
หรือว่าในอก พกพระ ดูเกะกัง หาเรื่อง ชลอยเอ็งพก พระเครื่อง
รู้ดี
ทำคุยเคือง อักโค ข้างนี้คงแขวน
อะไร
พระสมเด็จ
อะไร
ข้างโน้นวัดเกตชัยโย
เก็บเรียบร้อยแยะเห็นพระเราสิ
เห็นพระแล้วเหรอ
นี่พอสามบุรุษ
โอ้โห
แหมเรียก
น่าจะแค่บุรุษเดียวนะเนี่ย
แน่นอน
อย่ามาพูดลวนลา
ทำไมล่ะ
ม จะพูดอะไร ก็ให้มันงาม
ไม่ได้เลย
พกพระมาป่ะ
ท่านอย่า มาถาม โง่
ใช่
ทำไมเหรอ
ที่ออกฉันตั้ง พึ่งพาย
บอกไป
ก็เพราะ สะพายแขวนพระ
อ่ะฮะ
แฟนพระ
ไม่ใช่ นักเลงเกะกะ
อือหือ
เราแขวนพระ คือก็ ข้างนี้สมเด็จ เกตม
บอกไปข้างอะไร
อีกข้างพระนมเกตอง
หลวงพ่อนุ่ม
บังอาจ
นุ่มจริงเปล่าล่ะเอออยากรู้
เออกูอยากรู้เหมือนกัน
หลวงพ่อนุ่มด้วย
ไม่รู้จัก
นี่หลวงพ่อนุ่มองค์ไหน
ถามซ้ำถามแซะ
ทำไม
ทำไม
ที่ขอดูได้ ไหมล่ะ ได้ไหม
โอ้ย ไม่ได้ หรอกนะจ๊ะ
ทำไมล่ะ
ใช่
ประเดี๋ยวเกศพระจะพอ
โอ้โห
ไม่ให้ดูด้วย
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูของ
ไม่ได้เว้ย
ก็เห็นห้อยพระ มาเป็นพวง คงมีพระรวง พ่อแผ่
องค์นี้เราของ
ของอะไร
ของคุณแม่
แม่ให้มา
พระอะไรวะ
แขวนไว้เป็นแฟชั่นโชว์
มันเป็นเนื้อผง หรือเนื้อดิน หรือเนื้อทิล เงินดี
ขอเวลาสักครู่
เออลืมดู
ดูสิเนี่ย
ขอเวลานะพูด
ดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เป็นไงเป็นไง
ดูสองรู้สองคนสองคนสองคนรู้กันสองคน
เอ้าอะไรอยู่วะ
ฉันเพิ่งดู เมื่อตะกี้
ทำไมเหรอ
บอกไป
ออกเนื้อสีโกโก้
สีหน้ากินซะด้วยนะ
ป้องกันศัตรู หรืองูพิษ มันป้องกันมีดหรือไม้
ป้องกันเด็กๆร้องไห้
ใช่เนี่ยป้องกันดี
ป้องกันผู้ใหญ่ โมโห
จริงเหรอ
อันนี้ยิ่งดีหนัก
ไม่เชื่อ ก็ดู ทั้งสองข้าง
ฮะ
อ๋อพระบางนมโท
อย่าไปยอมแพ้มัน
เข้ามา
เข้ามาสิวะ
เฮ้ยหวาดเสียว อย่าไปยอมแพ้มัน เฮ้ย อย่าไปยอมแพ้เฮ้ย ดีนะสอนมาดีเนี่ย เฮ้ยระวังระวังเฮ้ย ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปยอมแพ้มันอย่าไปยอมแพ้มัน หวาดเสียวดีนะสอนมา เฮ้ย เฮ้ย ฮึบเฮ้ย ระวังระวัง เฮ้ย
อย่านะ
อย่านะไม่กลัวมึงนะ
ถ้าเข้ามาแล้วก็แทงปูดๆเลยแล้วจะบอกให้
ไม่กลัวมึงหรอก
เออ
มึงแทงกูก็มีโล่รับเว้ย
เออโลอะไรวะ
มึงจะถามทำไมล่ะ
ระวังตัวนะอิสเลศ
อย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้ให้มันรู้จักเราซะบ้าง ใช่ ว่าเราเป็นใคร ระวังตัวด้วย อุ้ย อ่ะ ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
มึงเข้ามา
เอาเลย อย่าไปยอมแพ้มันนะ ตายซะเถอะ
มึงเก่งนักใช่ไหม มึงอย่าอยู่เลย
อ้าว เสียงว่ายังไงวะเนี่ย
ไอ้ด้วยลืมฟังคำของกู
ว่ายังไงนายท่าน
จับไอ้เฉลยทั้งสามคนนี่ไปขังไว้หลังกองค่ายของเรา
ไม่ต้องไปเองได้
จับไป
ไม่ต้องมาจับเนื้อต้องตัวพวกกูเลยนะ
ไปสิวะ
ทำไมจับไม่ได้
อย่าใจเย็นใจเย็นแม่สายโหดจริงๆว่าไง
เฮ้ย ในระหว่างที่กูปะมือกับมันเนี่ย
เป็นยังไง
มึงไม่รู้สึกแปลกใจบ้างหรือยังไรกันวะ
แปลกใจเรื่องอะไรก็เห็นอยู่ เรื่องอะไรเล่า
หากม่านแม้นว่ามันเป็นบุรุษจริงแล้วแล้วก็เนี่ย กูว่ากิริยาท่าทางมันต้องไม่ได้ทำแบบนั้นวะ
อ่ะ
เอาอย่างนี้
เอาไง
กูขอดมกลิ่นตัวมึงหน่อยสิ
เอาเลยนะเอาดมเลย ไวซะด้วยนะ
เหม็นอย่างกับหมาเน่า
อ้าว
ขอสัมผัสมือมึงหน่อยสิ
มือกูเนี่ย
โอ้
เป็นไง
ทำไมสากอย่างกับหนังตีนควาย
อือหือ
แต่มือมันโคตร
มือไอ้เมื่อกี้เป็นคนนิ่มมากเลยแล้วกลิ่นตัวเป็นไง
นิ่มมากๆกลิ่นตัวนะหอมหอม
หอมมากเลย
และที่สำคัญที่สุดเลย
อือหือ
หากบ้านแม้นว่าถ้าเป็นสุภาพบุรุษมึงจะโดนทำร้ายนะมึงร้องยังไง
โอ้ยช่วยด้วย
เออ แต่มันร้องยังไง
เฮ้ยแปลกว่ะ
แปลกไหม
สงสัยซะแล้ว
ทำไง
กูว่างั้นเราอย่ารอช้าดีกว่า เราสามคนเนี่ย
ทำไมหรือ
จับมันไปขังแล้วไปแอบดูมันหลังกองค่ายกัน
แอบดูอะไรอ่ะ
แอบดูว่ามันเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
อ๋อพฤติกรรมมันนะเจ
เออ ไปไหม
สังเกตง่ายๆเลย ถ้าผมผู้ชายเดี๋ยวมันต้องยืนเยี่ยว
เอองั้นเราอย่ารอช้าไปด้วยกัน
เออเออ
ไป
ไปหลังกองค่ายของเรา เราอิสเรศ สังเกตอยู่ เมื่อมองดู ก็รู้ได้
อยากรู้
มึงรู้สึกไหม
อยากรู้เหมือนกัน
รู้สึกมากเลยละ
มีราชบุตรต่างแดนมาทำเราแสน รุ่มใจ
ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่ใจร้อนซะด้วย
กูว่าต้องใช่แน่ๆแน่พระสั่งไอ้ลั่ว ไอ้ลืมให้ซาบซึม เข้าไป ซาบซึมเข้าไป
ได้เดี๋ยวจะคานเข้าไปเลย
เออ
ไปแอบดูผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไปแอบดูกัน
ไปสืบดูให้รู้ว่าจริงว่ามันเป็นหญิง หรือชายไปอย่ามัวชักช้าเร่งเดินทาง
เป็นยังไงไปคะองค์หญิง
อ๋อ
แต่งตัวผู้หญิงสวยๆก็ดีอยู่แล้ว ต้องมาแต่งตัวเป็น
ใช่
ไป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 
ผู้ชายและฝึกเพลงดาบแล้วตอนนี้เป็นยังไง
ไปไปเร็วเร็วเร็ว
ไปสิเร็ว
ไปคะเป็นยังไง
เร็วดิ
พี่
ไปแอบดูสิ
ก็อย่าบ่นไปเลยนะ
เดี๋ยวไม่ทันเนาะ
อยู่วังก็ดีอยู่แล้ว เออ
ก็ถ้าหญิงรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็ไม่ออกมาทำศึกทำสงครามหรอก
เฮ้ยผู้หญิงด้วยผู้หญิงจริงๆด้วย
ผู้หญิงจริงด้วย
เฮ้ยแกล้ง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 
แกล้ง
หาเอาอะไรคว้างนี่อะไรคว้างนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บนึง
สิเนี่ย
ถอยถอยมึงถอยกูมึงถอยกู
มาติด ทำไม อะไร
สงสัยต้องเป็นนกแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้นกบ้า
อุ้ย
ไอ้นกบ้า
โอ้ย
กลัวเราไม่ดี
ใจเย็น ใจใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวกูจับย่างกินแม่งเลย
นั่งก่อน
โอ้
นก
ใจเย็นใจเย็น
สายโหด
เหี้ย
โปรดซะด้วย
ใจเย็นใจเย็นอย่า
ดี
กลัว
ลม
นะเนี่ยด่ามึงเนี่ย
เราไม่ดีอ่ะ
ทำไม
นี่ถ้าด่ากูนะเพื่อน
ใจเย็นก่อนสิพี่
ด่ามึง
มา อย่างนี้ละโดนไปแล้วกูเตะขาขี้เลยเนี่ย
ทำไม
โดนไปแล้ว
อ้าแต่ละเขาบอกคนแม่กูด้วยนะยิ่งแล้วเลย
โอ้ย
เตะเลยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยดูดีดู
มึงลองเลยมึงลองเลย
อย่าอารมณ์เสียไม่ดีรู้เปล่า
ว่าง
หายใจเข้า
เดี๋ยวหน้า
ได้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 แล้ว
ลึก
แก่ไม่เอาไม่เอา
ได้ยัง
ต้องอารมณ์ดีเข้าไว้ว้ายว้าย
อะไร
จะเป็นนกตัวเดียวก็มึงหรือเปล่า ทำให้กูอารมณ์เสียอารมณ์ดีๆอยู่เนี่ย
อ่ะ
ไอ้นกบ้า
เออ
ไอ้นกบ้า
เออ
ไอ้นกโคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอน
โอ้
อะไรไส้
พี่
ด่าพ่อคนแม่เลย
อารมณ์เย็นๆก่อนไหมเมื่อ
เตะ
เตะเลย
กี้ยังบอกให้เขาอารมณ์เย็นๆอยู่
เตะ
เตะสิ
เลย
เตะซะ
ดีนะพ่อคนแม่กูตายหมดแล้วอ่ะ
แล้วมึงจะพูดทำไม
กูคิดว่ามึงจะเก่ง
เออ
ก็แค่นกเออ
พวกมึงสองคนใช้ไม่ได้หรอก
ทำไม
เดี๋ยวดูกูอีกสักเล่น
อ่าได้ได้ได้ดูดูเขาจู่โจมสายโหด
เออ
คนอารมณ์เสียตะกิดนิดเดียวก็เสียแล้ว
จับตัว
อุ้ยตายแล้ว
จับตัว
ไม่ทันแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยเซ่
สวยว่ะ
จับตูด
น งามเกินพ้อง ขอบริพัตร
รู้แล้วเหรอ
งามสารพัด ต้องเพ่ง ถูกใจต้องเพ่ง พับหา เมื่อยามเจอหน้า เธอนี้ เจ้าช่าง งามนัก หนักหนา หรือเป็นนางฟ้า แดนใด
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
พี่อยากเป็นมิตร ชิดใกล้ ขอมอบ
หวานจริงๆนะคู่มึงเนี่ย
หัวใจ ทั้งสี่ แม่งามผุดพอง ต้องตีแผ่ สวดทรงไม่แพ้ เทพี
อืมปากหวานจริงเลยอ่ะหยุดเลยนะ
หยุดอะไร
เมื่อสักครู่นี้ทำอะไรลงไปรู้หรือเปล่า
ถ้าจำไม่ผิด เธอก็คือมณียานายทัพแห่งโดมวิถีใช่หรือไม่
รู้ดีจริงเชียวแล้วท่านเล่ามีชื่อว่าอะไร
เราเองนายทัพอิสเรศ รักเธอนะ
รักจริงเหรอ
ตั้งแต่เจอครั้งแรกเราก็รักเลย
แต่ไม่ต้องมาพูดเลยนะ เมื่อสักครู่นี้ จะฟันเราให้ตายนี่ พูดแล้วมันน่าโมโห
เอ่ยคำเจ้านั้นช่างงามบาดใจ นี่หรือหญิงไทยช่างงามวิไร บาดตา งามทั้งกายใจวาจา สิริโสภาหญิงใดจะมา เทียมได้อีก เลือกรักหญิงชาติอื่นใด นางเอกขวัญใจพี่ยกนิ้วให้นวลนรา งามจริงยอดหญิงจันยา งามสะอาดตาน่าชื่นบูชาเชิดชาย สวยจริง แม่หญิงงามเยี่ยมนางเอกของสิงห์เสงี่ยมพี่จึงได้เตรียมใจมา ยิ่งมองยิ่งต้องสายตา เพราะน้องมีค่าพี่ขอสัญญาด้วยใจ
ปากหวาน เขาว่าผู้ชายเจ้าชู้ ไม่ใช่ลบหลู่น้องยังไม่รู้ใจ
ไม่เจ้าชู้
ชาย
ทำไมล่ะ
หลอนนักก็มักหลายใจ
โอ้โห
สัญญาที่ให้น้องเชื่อได้ไหมพี่
ดึงหูแทบหลุดเลยนะ
ควันตาพี่มา
น่ารักเลย
อ้อนวอนเพราะรักเจ้าร่อนพี่มาอ่อนวอนคนดี
ดอกอะไรเดียว
จริงหรือเปล่า
เชื่อใจพี่ก็ชายชาตรีถ้าน้องรักพี่น้องจงมีศรัทธา
ขอฟ้าจงเป็นสักขี ให้น้องพบพี่ฟ้าท่านช่างมีเมตตา
ทำไมล่ะ
บ่แพ้สันนิวาสนำพาได้มาพบหน้ามีวาสนาร่วมกัน พอแล้วอายเขา
แม่เขาสมก็ดีนะครูเนี่ย
น่ารักอ่ะ
ใส่สีเดียวกันเลย
เอ อ อุ้ย bye bye องค์หญิง
ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
อ่ะ
ไปแล้วล่ะ
เหลือมึงกับพวกกูนี่แหละ